กราบนมัสการพระสงฆ์ทั้งเก้ารูป สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านค่ะ ดิฉัน PINITSAYA CHOOMUANG วันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากครอบครัวทั้งสองฝ่าย ให้มาดำเนินหน้าที่ศาสนาพิธีกรในช่วงเช้านี้ค่ะ ที่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการต่างๆได้ถูกต้องและราบรื่นค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วค่ะ ขอเชิญคู่บ่าวสาว จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่เบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชา ขอเรียนเชิญค่ะ ให้คู่บ่าวสาวจุดจากเทียนเล่มซ้ายตามด้วยเทียนเล่มขวานะคะ จากนั้นให้จุดธูปทั้งสามดอกค่ะ การจุดเทียนเล่มแรกเปรียบเสมือนการบูชาพระธรรม เล่มที่สองเปรียบเสมือนการบูชาพระวินัยค่ะ ธูปทั้งสามดอกนั้นเปรียบเสมือนการระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสามประการ อันได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ จากนั้นให้คู่บ่าวสาวกราบที่ตั่งสามครั้ง แบมือด้วยนะคะ และขอเชิญคู่บ่าวสาว เข้าประเคนพานขันน้ำมนต์ พานสายสิญจน์ และพานสิ่งของมงคลที่เบื้องหน้าพระประธานสงฆ์ตามลำดับค่ะ ลำดับนี้ค่ะ ขอเชิญคู่บ่าวสาวพนมมือ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานค่ะ น้อมจิตน้อมใจอธิษฐาน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล และสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ อิมินาสกการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนมามิ มะยังพันเต สุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนัสหะปัญจ านิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนัสหะปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนัสหะปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉ